ฉันได้เคยเล่าเรื่องกล้วยๆไว้ใน episode ที่ 85 ซึ่งในวันนี้ก็อยากจะเล่าเรื่องกล้วยๆที่มันไม่กล้วยสักเท่าไหร่อีกครั้งหนึ่ง ก็ยังอยู่กับเรื่องเพื่อนบ้านในวัยที่เรียกได้ว่าเป็นวัยสวที่เป็นเพื่อนบ้านของฉันวัยเลข8แล้วเขาก็ยังคงมีความเชื่อในเรื่องกล้วยๆที่มันไม่กล้วยเหมือนเช่นเดิม เมื่อตอนที่ฉันได้เล่าใน EP ที่ 85 นั้น ที่เขาได้นำเสนอแนวทางการปลูกกล้วยว่าต้องขุดหลุมที่ลึกและกว้างเพื่อที่ว่าจะให้ต้นใหม่ที่งอกออกมานั้น หรือหน่อใหม่ที่งอกออกมานั้นมีพื้นที่ขยับขยายไปได้ง่าย นั่นทำให้การปลูกกล้วยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายสำหรับฉันเลย แต่ฉันเองก็ไม่ได้รับแนวความคิดความเชื่อนั้นมา ฉันกลับหาวิธีการของฉันเองและสามารถปลูกกล้วยให้ออกผลเป็นผลผลิตให้กับตัวของฉันเองได้นั่นเองค่ะ นี่ก็คือการเท้าความจาก EP ที่ 85 ที่ผ่านมา สำหรับ EP นี้ ฉันก็อยากจะเล่าเรื่องถึงเพื่อนบ้านคนนี้ที่น่าสนุกอีกเหมือนเช่นเคย น่าสนุกตรงที่ว่ามีความเชื่อหลายอย่างที่ฉันเองก็คิดไม่ถึงว่าจะมีความเชื่อเช่นนี้อยู่ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ฉันเองก็ได้ปลูกกล้วยน้ำว้า 3 ต้น ซึ่งกล้วยน้ำว้านี้ก็ได้รับต้นกล้วยมาจากเพื่อนบ้านของฉันในวัยเลข8นี้นั่นเองค่ะ และด้วยความที่เขามีความเชื่อว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก เขาก็จะเชื่อและฝังใจกับความเชื่อของเขา ยึดมั่นในความเชื่อของตนเองเป็นอย่างมาก เขาก็จะพยายามมาควบคุมและกำกับฉันอย่างมากในการที่จะปลูกกล้วยน้ำว้าที่เขาขุดมาให้กับฉัน และฉันก็ขุดและปลูกกล้วยตามทฤษฎีของเขาไป แต่เราก็ยังมีเรื่องที่ต้องโต้แย้งกันในเรื่องของการปลูกกล้วยอีกมากมาย มีความเชื่อหนึ่งที่เขาบอกกับฉันมานั่นก็คือ เขาบอกว่าหลายๆคนเชื่อว่าห้ามปลูกกล้วยในวันเข้าพรรษา เพราะจะทำให้เกิดเรื่องไม่ดี เกิดเหตุที่ไม่ดีนั่นเอง ซึ่งมันก็ไม่มีที่มาที่ไปอะไร ไม่มีมูลเหตุมาจากอะไร แต่ก็เชื่อตามๆกันมาเป็นแบบนั้น ฉันฟังแล้วก็ได้แต่หัวเราะและพูดว่า โดยส่วนตัวแล้วฉันไม่เชื่อว่าเป็นเช่นนั้น ฉันเชื่อว่าปลูกกล้วยวันไหนก็ได้ ถ้าเราปลูกกล้วย สภาพแวดล้อมดินดี น้ำดี อุณหภูมิอากาศเหมาะสม เราก็จะได้กินกล้วยอย่างแน่นอน ไม่ได้เกี่ยวกับว่าปลูกกล้วยวันไหนหรือไม่เป็นวันไหน แล้วจะดีหรือไม่ดี แต่อย่างใดเป็นความเชื่อ ส่วนตัวของฉันเองทำให้ฉันกับเพื่อนบ้านคนนี้ต้องมีเรื่องที่เรียกได้ว่าต้องโต้วาทีกันบ่อยๆ แต่นั่นก็ไม่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ของเราแต่อย่างใด เพราะฉันเองไม่ได้ไปตัดสินว่าความเชื่อของใครถูกหรือไม่ถูก ฉันเพียงแต่เห็นตัวอย่างว่าความเชื่อของเรานั้นสะท้อนให้เห็นว่าเราจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรก็เพราะความเชื่อของเราส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างมากมาย ถ้าเราเชื่ออะไรเราก็จะทำสิ่งนั้นๆหรือไม่ทำสิ่งนั้นๆตามความเชื่อของเราและมันก็ส่งผลต่อชีวิตของคนที่เชื่อเท่านั้น ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็ไม่มีผลอะไรต่อคนคนนั้น เพราะอย่างไรแล้วใครที่เชื่ออะไรความเชื่อนั้นๆก็ถูกต้องและเป็นจริงสำหรับคนคนนั้นค่ะ